สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเรียนรู้เรื่องเงื่อนกันอีกแล้วนะครับ เงื่อนที่จะมาเรียนรู้วันนี้ก็คือเงื่อนตะกรุดเบ็ดกลืนนะครับ เงื่อนตะกรุดเบ็ดกลืนนี้นะครับ ประโยชน์ของมันก็คือ ชาวประมง ใช้ผูกห่วงกับตะขอ แล้วก็ใช้พันรอบถัง และใช้แขวนรอกนะครับ หรือว่าใช้ผูกกับสมอ ผูกกับวงแหวน หรือว่าผูกกับแท่งหินสี่เหลี่ยม ใช้แทนสมอเรือนั่นเองนะครับ เงื่อนตะกรุดเบ็ดกลืนนี้นะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ก็คือเราต้องมี ไม้สำหรับผูกนะครับ แล้วก็มีเชือกนั่นเองนะครับ เริ่มต้นเลยง่าย ๆนะครับ เราก็จะ พัน เอาเชือกพันบนรอบไม้นะครับ แบบนี้หนึ่งรอบ แล้วก็พันไปอีก1รอบนะครับ ก็จะได้เป็น พัน2รอบอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำปลายเชือกขึ้นมา ด้านบนของตัวเชือก แล้วก็สอดลงไปใน ห่วงที่เราพันไว้ทั้งสองห่วงเลยนะครับ สอดเข้าไปเลย เมื่อสอดเข้าไปแล้วนะครับ ก็ เราก็สอดอีกทีหนึ่งเราก็พันอีกทีหนึ่งโดยการนำปลายเชือกนี้นะครับ นำมาบนตัวเชือกแล้วก็ สอดเข้าไปในรูนี้นะครับ แล้วก็ค่อยดึงนะครับ เราก็จะได้เป็น นี่เลยครับ เงื่อนตะกรุดเบ็ด กลืนนะครับ มันก็จะแน่นนะครับ แล้วก็แกะได้ง่ายอีกด้วย มาดูอีกรอบนะครับ ตะกี้อาจจะเร็วเกินไปนะครับ มาดูอีกรอบนะครับ เริ่มต้นเลยก็คือ พันรอบ ไม้ไว้1รอบ แล้วก็พันไว้อีก1รอบก็เป็น2รอบนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาปลายขึ้นด้านบนของเชือกตัวเชือกแล้วก็สอดลงไป ในบ่วงเชือกนี้นะครับ ในบ่วงทั้งสองบ่วงนี้ เมื่อสอดไปแล้วเราก็นำขึ้นมาด้านบนเชือกอีกรอบหนึ่งแล้วก็สอดลงไป ในบ่วงนี้ ตามรูปเลยนะครับ แล้วก็ดึงครับ ค่อยๆดึง ถ้าทำชำนาญแล้วมันก็จะรวดเร็วนะครับ ดึง มันก็จะแน่นเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ แน่นมากเลย แน่นเลยครับ แน่นมาก วิธีแกะก็สามารถแกะได้ง่าย แล้วก็แน่นอีกด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับสำหรับการผูกเงื่อนตะกรุดเบ็ดกลืนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับ กดไลค์ด้วย ถ้าใครอยากรู้เรื่องเงื่อนอื่นๆนะครับ สามารถกดดูที่ description ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวก็จะทำเงื่อนหลายๆเงื่อนเก็บไว้เพื่อเป็นความรู้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ